สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ แฟนเพจบก.เจี๊ยบนักเลงพระคนโบราณนะครับ วันนี้เราจะพาแฟนเพจ มาไหว้พระ ประจำวันนะครับ มากราบไหว้พระ ทำบุญพระประจำวันเกิดประจำปี สองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ด นี้นะครับ ที่วัดพรหมวิหารครับ หมู่สิบบ้านผาแตกตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายครับผม ครับผมวันนี้เราจะพาแฟนเพจนะครับ มาดูว่าพระประจำวันเกิดของท่าน ตรงกับวันอะไรนะครับ และไหว้บูชาพระประจำวันเกิดนะครับ เพื่อเป็นสิริมงคล เสริมดวงชะตาโชคลาภ ของในแต่ละปีนะครับ ครับมาเริ่มไหว้พระประจำวันเกิด เป็นวันจันทร์นะครับเป็นอันดับแรกนะครับ ท่านนี้เกิดวันจันทร์นะครับ ควรกราบไหว้บูชาพระประจำวันเกิด ปางห้ามญาตินะครับหรือปางห้ามสมุทรนะครับ ผู้ที่เกิดวันจันทร์นะครับ ครับสำหรับท่านที่เกิดวันอังคารนะครับ เป็นพระปางสายญาตินะครับ เป็นพระนอนปางสายญาติครับ ครับต่อมาท่านที่เกิดวันพุธกลางวันนะครับ พระประจำวันเกิดวันพุธกลางวันเป็น ปางอุ้มบาทนะครับ เป็นปางอุ้มบาทครับสำหรับท่านที่เกิดวันพุธตอนกลางวันนะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันพุธตอนกลางคืนนะครับ เป็นปางเลไลนะครับ เป็นพระประจำวันเกิดคนวันพุธ ตอนกลางคืนนะครับ ปางเลไลครับ สำหรับ ท่านที่เกิด วันพฤหัสนะครับ พระประจำวันเกิดคือปางสมาธินะครับ ปางสมาธิครับ สำหรับท่านที่เกิดวันศุกร์นะครับ พระประจำวันเกิดเป็นปางลำพึงนะครับ ผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ปางลำพึงวันศุกร์นะครับผม สำหรับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ พระประจำวันเกิดนะครับ เป็นปางนาคปกนะครับ เป็นปางนาคปกครับท่านที่เกิดวันเสาร์นะครับ สำหรับท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ เป็นพระประจำวันเกิดปางถวายเนตรนะครับ พระประจำวันเกิดปางถวายเนตรครับ ท่านที่เกิดวันอาทิตย์นะครับ ปางถวายเนตรครับท่านที่เกิดวันอาทิตย์ครับ ครับผมสำหรับแฟนเพจที่เกิดในแต่ละวัน เจ็ดวันนะครับ จะมีเพิ่มคือวันพุธมี มีสองปางนะครับ วันพุธจะมีกลางวันและกลางคืนนะครับ หาโอกาส ไปกราบไหว้บูชา พระประจำวันเกิดนะครับเพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัว เสริมดวงชะตานะครับ แต่ละวันมีพระประจำวันเกิด เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตัวและครอบครัวนะครับ ครับสำหรับ ปีใหม่นี้นะครับพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทางบก.เจี๊ยบนักเลงพระคนโบราณนะครับ จะแนะนำให้ กราบไหว้ขอพรจากพระศิวลีพระอรหันต์แห่งโชคลาภนะครับ ให้ตั้งนะโมสามจบนะครับ แล้วกล่าวคำว่า ศิวลีจะมหาเถโรวันทามิหัง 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 สามจบห้าจบเจ็ดจบเก้าจบนะครับ ท่านจะประสบแต่โชคลาภ ตามมาตามที่ได้กล่าวขอพรกับพระศิวลีพระอรหันต์แห่งโชคลาภนะครับผม สำหรับวาระดิถีขึ้นปีใหม่ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ทางบก.เจี๊ยบนักเลงพระคนโบราณนะครับ ขอให้ท่านและครอบครัวจงประสบแต่สิ่งที่ดีๆในชีวิตเข้ามาตลอดปีนะครับมีโชคมีลาภ ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีปีใหม่แฟนเพจ ทุกท่านขอกล่าวคำว่าสวัสดีก่อนนะครับไว้เจอกันคลิปหน้ามีสิ่งดีๆอะไรจะมาแนะนำแฟนเพจ ครับผมสวัสดีครับ